แต่เกลือ ลงเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ ที่เข้ามารับชมวันนี้พามาแกะหอยเด้อพี่น้อง เมืองหอย สดๆเลยครับผม มีแต่หน่วย บิ๊กๆเลยครับ สดๆหอยเชอรี่ครับ จะมา แกะหอยล้างหอยให้ มันสะอาดครับขาวๆ ครับเดี๋ยวจะมาแกะเลยครับ <coughs> แกะแล้วตาออกนะครับ นี่ครับผม มีแต่หน่วยใหญ่ครับบิ๊กๆเลย ครับเดี๋ยวแกะครับเดี๋ยว นี่ครับไม่ ฉีกออกสีเลยครับ นี่ครับ มันก็จะออก นี่ครับหน่วยก็จะงามเลยครับผม แล้วก็เอาตาออกครับผมบ่เอาออกก็ได้ดิพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ออกได้ครับนี่ ยังเดียง ต้องเอาออกครับบ่ออกก็ได้ ครับผม นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย นี่เป็นหน่วยบิ๊กๆ นี่ครับ เราแกะไปเรื่อยๆครับ ไป ก้อยไว้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ แกะแล้วเอาแต่หัวมันเลยครับ เอาแต่หัวสิ เอาหัวเอาตาออกครับผม นี่ครับ เอาแต่หัว เห็ดให้มันขาวๆครับเดี๋ยวต้องคั่นเกลืออีกเด้อครับเด้อหลายขั้นตอนครับ คั่นเกลือจาก3น้ำ2น้ำ3น้ำ มันค่อยเป็นตะกินครับ คันบ่คั่นเกลือมันบ่เป็นตะกินนะพี่น้อง ต้องเอาตาออกนะครับอันนี้เด้อ คันเรากินไปหลายมันจะปวดหลังครับ หอยอันนี้ ครับผม แต่จะค่อยมาเบิ่งวิธีคั่น ว่าจะคั่น แบบไหนให้มัน เป็นตะกินครับ คันบ่คั่นมันบ่เป็นตะกินเด้อพี่น้องเด้อมัน เป็น ครับ เอาเด้อพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตแกะสักครู่ครับผมเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนนี้ครับผม ตอนที่คั่นนะครับมา พี่น้อง นี่ครับแกะเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เราก็ ทำการ ล้างน้ำ ก่อนครับ ล้างสิ่งสกปรกมันออกก่อนครับผม ล้างก่อนครับ ล้างแล้วเราก็ เทออกเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ขั้นตอนต่อไปเกลือครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย นี่ครับใส่ไปเลย นี่ครับ ใส่ขันเลยครับ ขันไปเรื่อยๆครับ สักสองน้ำครับสามน้ำเลยครับ ขันไปเรื่อยๆ ครับ ย้ำไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่น้ำครับ ใส่น้ำเลย เติมน้ำลงไป ครับ เติมน้ำแล้ว กินหัวครับ กินออกเลยครับ ครับผม วิธีล้างหอย ครับ เอากะ เกลือลงอีกรอบนึงครับ แต่เกลือ ลงเลยครับ รอบสองครับ ขันรอบสองเลยพี่น้อง หัวเริ่มแข็งนะครับ นี่ครับผม เริ่มแข็งหัว นี่ครับแข็งเลยครับนี่ แข็งเป๊กเลยครับ ครับประมาณนี้พี่น้อง ล้างน้ำครับ ล้างน้ำ นี่ครับ ล้างครับล้างน้ำออก มา ขั้นตอนที่3ตะไคร้ครับ ขั้นตอนที่3ใส่เกลือลงไปครับ เกลือลงไปตะไคร้ครับ ใส่ลงไปครับตะไคร้ ไปครับ ผัดครับ มันจะหอมนะครับนะ ขันไปเรื่อยๆครับ เอาครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้พี่น้อง ตะไคร้ออกครับ ไข่ออกเรียบร้อย น้ำลงครับ ล้างนี่ครับบัดนี้ ล้างออกครับ ครับ ประมาณนี้ นี่ครับผม นี่ครับผมหอย นี่ครับ ผู้ใดอยากเข้าไปเฮ็ดก็ไปลองเบิ่งนะครับเด้อ บ่ได้ว่ากันครับผม มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับผม แกนกรอบครับรับรองรับประกันเลยครับว่ากรอบ กรอบแซ่บครับนี่ กินดิบก็ได้ครับผม ผมมักเลยครับเด้อแต่ว่าผมบ่มักครับผมดิบผมจะต้องเอาไปย่างก่อนหรือเอาไปลวกก่อนครับจังค่อยๆ ขอบคุณทุก ท่านทุกคนนะครับ ที่มารับชมนะครับผม ผมขอขอบคุณหลาย ๆ ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับเด้อ ผมก็สิขอตัว จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีสุผู้สุคนครับผม